มากันอีกแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะโอขออนุญาตรีวิวสินค้าแล้วก็สถานที่ตั้งร้านด้วยนะครับ เป็นสาขา 1 อยู่ที่คลองทวีวัฒนานะครับ สาขา2เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสาย4ซอยกระทุ่มล้ม18นะครับ วันนี้นะโอก็รีวิวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงด้านนี้นะครับเป็นคลองทวีนะครับ ตรงที่มีไฟแดงที่เพื่อนๆเห็นสีไฟสีแดงๆนะฮะ จะเป็นสนามหลวง2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไปทางวัดสารแดงนะครับ วัดจะอยู่ตรงแถบนู้นนะครับ นี่ก็นะโอก็จะอยู่ซอย9/1นะครับซอย9/2นะครับ อยู่ระหว่าง แยกสนามหลวง2นะครับ จะไปทางวัดสารแดงนะครับ ห่างจากแยกสนามหลวง2มาแค่ประมาณ200 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะโอขออนุญาตรีวิวแบบ สินค้าเข้ารัวๆหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ทีละชิ้นเลยแต่ว่า รายละเอียดเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้แบบเยอะหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนี่ยนะครับเพจและ Facebook นะครับ อุปกรณ์ตกปลาคลองทวีสำนักคุ้มภัยนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ จะเข้าไปดู YouTube ของน้าโอก็ได้นะครับ มีวิธีการสอนตกปลาต่างๆนะครับ แล้วก็มี Facebook เป็นแฟนเพจเป็นเพจเนี่ยนะครับ ก็ชื่อเดียวกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์มา096 929 0803 สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ มาหน้าร้านก่อนเลยน้าโอมีสองฝั่งนะอันนี้ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งเหยื่อตกปลาแล้วอุปกรณ์ปลายสายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นพวกอุปกรณ์ตกปลาพวกรอกเบ็ดนะครับ แล้วก็ ชุดโปรโมชั่นต่างๆ จะอยู่แถบนี้เดี๋ยวให้น้าโอให้ดูกันเลย ชุดโปรรอกเด็กนะครับ เดี๋ยวไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ชุดโปรรอกเด็กพร้อมคันนะครับ คันตันไฟเบอร์อย่างสวยนะครับ200 บาท ปกติทุกที่อื่นเขาจะขาย290 250น้าโอขาย200 บาทนะครับ แล้วก็มีชุดตัวนี้เป็นคันตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่ารอกจะขยับไซส์ขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ300 บาทนะครับ ไปเข้าไปด้านในจักรยานนี่ขายด้วยนะครับ จักรยานนี้ลูกค้าฝากขายนะครับ 2,000 ครับ นี่ใครสนใจไม่ซื้อเบ็ดก็มาซื้อจักรยานน้าโอได้นะครับ นี่มีอยู่คันเดียวนะครับ มาตรงนี้ก่อนเลยนะครับโซนของรอกนะครับ รอกก็จะมี หมาป่าอาชิโน่นะครับ ราคาจะอยู่ เนี่ยมีหลายยี่ห้อบอกไม่ถูกเลย แต่ราคาน้าโอเนี่ยกะทำไว้เนี่ย ไม่เกินพันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละ100 บาท นะครับ ตัวละ100 บาท รอกตัวละ100 บาทนะครับ390 290 490 590 อย่างดีๆหน่อยอย่างนี้ก็790นะครับ ก็อาชิโน่ก็จะเยอะเลยนะตอนนี้อาชิโน่เข้ามา ทุกรุ่นเลยครับ นะครับ ก็อยู่ราคาประมาณนี้เรทประมาณนี้ ถ้าตกปลาบึกก็จะมี 1,000 กว่าบาทนะครับรอกตกปลาบึกแต่มีไม่เยอะน้าโอยังไม่ได้ลงน้าโอเล่นหน้าดินก่อนนะครับราคารอกเริ่มต้น100นะครับแต่590 690จะค่อนข้างเยอะในที่เราเห็นอย่างเงี้ยสวยๆอาร์ติโน่อย่างเงี้ยนะครับ590 490มีหมดนะครับ390 100 บาทก็มีนะครับนี่100 บาทนะครับรอกเด็กครับ คันนะครับ คันเด็กนะครับ เฉพาะคันอย่างเดียวนะครับ150 บาท นะ คันจะไม่ใช่เกรดเป็นไม้กระหลอกป้องนะครับ คันอย่างดีนะครับ จากค่ายยูฮูนะครับตัวนี้ฮะ คันอย่างดีนะครับคันตันครับเหนียว ไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับงัดไปเลย รอกพังคันยังไม่พังเลยครับนะครับ มาตรงนี้เป็นขยับมาก็จะเป็น ชิงหลิวนะครับราคาเริ่มต้นก็290อย่างเงี้ยครับ290ตัวนี้ก็300กว่าบาทนะครับมีคันมังกรแดงเข้ามาใหม่ครับ580มีทุกเวทนะครับ มีทุกเวทนะครับ เดี๋ยวเราส่องให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะรายละเอียดมันต้องค่อยมาดูเพราะว่ามันเยอะแต่โปรโมชั่นเนี่ย800 บาทพร้อมคันพร้อมรอกเนี่ยก็มีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับสวยๆนะครับ ทั้งคันทั้งรอก800 บาทให้ดูชุดโปรดีกว่าเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆมาก็มาเลือกที่ชอบใจนะครับ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับมาชมได้ครับชุดนี้จะเป็น800 บาท นะชุด800 บาทก็รอกก็โอเคนะ แถมสายเอ็นด้วยนะครับครบเซตไล่ไปถึงก็ตกได้เลยตกบ่อตกธรรมชาติก็ได้ครับ มีลูกค้าซื้อไป390อ่ะไปตกปลาบึกหน้าตาเฉยเลย นะฮะ ปลาบึกไซส์เล็กนะไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะไซส์ประมาณ10 ถึง 20 โลเนี่ยตกได้นะครับ นี่นะครับชุดโปรนะครับส่องให้ดูอย่างนี้แล้วกันตีเหยื่อปลอมก็มีหมดครับ1,000 กว่าบาท900 กว่าบาทนะครับมีหมดครับ นี่ส่องให้ดูคร่าวๆมันรายละเอียดเจาะลึกไม่ได้เดี๋ยวนานไปชุดปลาบึกครับ เนี่ยคันพันเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย1,500ฝั่งขวาก็เป็น อัลตราสเกลก็2,000 2,000กลางๆ2,000ปลายๆนะครับ ล่มทิ้งเหลียวอุปกรณ์ยิงปลามีหมดนะครับรอกยิงปลาก็มีหมดคันเริ่มต้น150 390มีหมดนะครับ ค่อนข้างถูกเอางี้ง่ายๆเลยร้านโอค่อนข้างถูก นะครับแต่เกรดสูงๆก็จะเข้ามาเรื่อยด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่มันเต็มเดี๋ยวน้าโอจัดพื้นที่ใหม่ก่อนรอข้างในก่อนรอยึดบ้านข้างในก่อนนะครับข้างในจะเป็นน้าโออยู่เองนะครับ เดี๋ยวน้าโอพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆมาก็ถ้าไปฝั่งตกปลาก็เดินไปฝั่งขวานะครับถ้าจะมาซื้อเหยื่อหรืออุปกรณ์เนี่ยก็เข้าประตูนี้นะครับ ปุ๊บเข้ามาก็น้าโอก็บอกขอช่วยถอดรองเท้าทีนะครับแต่ถ้าบางคนตีนเหม็นไม่ต้องถอดนะครับใส่เข้าไปเลย ครับกรุณารอคิวเข้าทีละหนึ่งคนนะครับ1คิวเขาเขียนผิดมาด้วยกันเข้าด้วยกันได้นะครับ มาถึงปุ๊บกดกิ่งเรียกก็ได้นะครับถ้าไม่มีใครเปิดกดกิ่งเรียกเลยนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยวข้างในต้องรวยอีกอ่ะ โอ้โหขาวโบ๊ะน้องหมวย ยังไงครับขนมปังน้องหมวยขาวโบ๊ะ อ่ะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเลย อุปกรณ์ไปสายไม่ต้องรีวิวนะพวกนี้มีอยู่แล้วพวกตะกร้อพวกนี้มีอยู่แล้วทุกร้านมีหมดนะครับ เส้นอกสายเอ็น PE อะไรไม่ต้องรีวิวนะมีหมดอยู่แล้วนะครับ ไอเนี่ยเหนียวมากเนี่ย120 บาทเนี่ย โคตรเหนียวเลยไปตกปลาบึกยังได้เลย นี่ก่อนเลยหัวเชื้อก่อนเลยอ้าวสีเขียวหมดสีแดงหมด ตอนนี้นะครับโนทำตัวนี้มาขายโคตรดีเลยแต่กำไรไม่ได้แต่ขายดีมาก กำไรไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าทำมาให้มันดังเฉยๆทำมาให้เป็นชื่อของร้านเพราะไม่ได้ขายร้านอื่นด้วยนะครับ แม่ทำที30 ขวดเนี่ยแป๊บเดียวหมดเลย นะครับ KP ครับ กัญชาปลาครับราคาจะติดอยู่ที่หน้าฉลาก ตัวสินค้าเลยนะครับโนไม่บอกราคานะเดี๋ยวมันนานไปนะครับ VP ครับ นะครับ VP มีครบสีนะครับ เมมี่ครับ โยฮูครับ ซุปเปอร์แม็กครับ ครอบครัวติดบ่อครับนี่เหลือ3 ขวดแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องอ๋อเข้ามาอีกนะครับขายดีครับน้ำกระจายครับขาดอสุจิครับอสุจิหมดครับน้ำกระจายขายดีทุกยี่ห้อที่อยู่ในร้านน้องโอขายดีหมดนะครับ พี่เมียครับนี่น้องคนนี้ก็โอเคเลยนะพี่เมียเนี่ย วังวลีแดกกระจายเหมือนกันนะ นี่พีฟิชชิ่งนะครับ หัวเชื้อพี่นาฏครับตำนานเงาน้ำนะครับอันนี้สุดยอดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีวิวมากครับเฮียเขา ทำหัวเชื้อได้สุดๆเลยครับ ตกตั้งแต่น้าโอเด็กๆอ่ะ ตอนนี้น้าโอแก่แล้วนาเขายังไม่แก่เลย <laughs> อันนี้นะครับหัวเชื้อโอนตินตัวนี้ก็มาแรงครับน้าโอไปตกที่บ่อเบิร์ดแล้วเจอน้องมาก็เอามาขายที่ร้านนะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อสูตรต่างๆเป็นกลิ่นต่างๆแล้วลูกค้าไปปรุงเองนะครับของภูริสนะครับ นี่มีครบกลิ่นทุกอย่างเลยนะครับข้างล่างจะเป็นลำครับลำฟินฟ็อกนะครับเข้ามา100นะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เข้ามา100ห่อนะครับ เหลือประมาณไม่ถึงครึ่งครับ นะครับอันนี้ลำฟินอันนี้ลำหอมลำพื้นนะครับเอาไปปรุงแต่งได้นะครับลุงนึกนะครับ นี่ฮะ มาด้านล่างลำน้ำแตกครับของน้ำหนึ่งวัดสิงห์ครับน้ำแตกจริงๆครับโยนลงไปนี่โอ้โห ได้เยอะมากเลยครับโล2นะครับตัวนี้ครับ ลำลุงดอนครับลำคั่วครับ ลำลุงดอนลำลุงนึกครับลำคั่วหอมมะลิเหมือนกันนะครับมะพร้าวอบแห้งตัวนี้สุดยอดเลยนะครับลูกค้าซื้อเยอะมาก นะครับขาวๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วลูกค้าเข้าไปปรุงเองนะครับมันเป็นส่วนที่สำคัญเลยเวลาเราตกปลา เกี่ยวกับปลาเกล็ดปลาหน้าดินนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆไม่รู้ก็ไปลองดู YouTube นะครับว่าต้องใช้ยังไงนะ เอาขนมปังน้าโอนะครับ20 บาทครับนี่น้ำมือน้าโอนะ นี่มันใหญ่เท่าแผ่นกระเบื้องอ่ะ20 บาทเท่านั้นนะฮะ อันนี้ไม่ต้องรีวิวหรอกแม่งขายดีอยู่แล้วไอ้ที่ไม่ได้กำไรขายดีชิบหายเลย นะหัวเชื้อก็ไม่ได้อะไรขับขายดีชิบหายเลย นะ มีเป็นเยอะมีเป็นร้อยนะครับมีเป็นร้อยทำตลอดครับเพราะว่าน้าโอส่งร้านด้วยส่งบ่อตกปลาด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นอุปกรณ์ปลายสายต่างๆนะครับฝั่งนี้เป็นอุปกรณ์ปลายสายต่างๆเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ ดูแล้วก็เพื่อนๆค่อยๆดูแล้วส่องแล้วกันนะ ชุด ตะกร้อตกบึกนี่ก็มีนะนี่สมหวังนะ ตะกร้อซิ่งนะ ครับตะกร้อเฟียวนะครับ ติดต่อยากมากเลยครับตะกร้อเฟียวครับอ่านแล้วไม่ตอบด้วยครับ นะแล้วก็พลาสติกครับ นี่ตะกร้อพลาสติก นะ มาใหม่นะสายสวายชอบเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บน้องส่องอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นพื้นๆอยู่แล้วนะครับ สัญญาณเสียงก็มีนะครับกระดิ่งก็มี นี่นะเอ็มตะกร้อเฟียวครับ ได้มาสั่งมา100ได้มาแค่80ครับเดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียว นี่ ตะกร้อน้องอุ้มไปไหนวะ เดี๋ยวโปรโมทให้น้องอุ้มหน่อยแล้ว นี่ตะกร้อตกบึก น้องอุ้มครับข้างในเป็นไม้ก๊อกนะหูงานแม่งโคตรคลาสสิกอ่ะ นี่ เป็นไงล่ะคลาสสิกมากเลยครับ น้องอุ้มตกปลานะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ โปรโมทให้น้องเขาหน่อยนะครับ เขาขายดีอยู่แล้วนะผมไม่ต้องโปรโมทเขาก็ขายดีนะครับนี่ตะกร้อคอนโดนะครับ อ้าวไปฝั่งนี้ เป็นพวก PE ไม่ต้องรีวิวหรอก มันมีครบอยู่แล้วมาก็ต้องเลือกเอา นะครับ ลำมันแดกกระสอบใหญ่นะครับถุงเล็กหมด KP เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ที่อยู่เป็น 2-3 ตะกร้าใหญ่ๆอ่ะเป็นร้อยๆห่อตอนนี้เหลือถุงใหญ่เนี่ยห่อเดียว ถุงเล็กเนี่ยเหลือประมาณ5ห่อ นะครับขายโคตรดีเลย อันนี้เหมือนกันนะอะไรที่มันไม่ได้กำไรมันจะขายดีมาก นะครับเพราะว่าทำไมถามว่าได้ไม่ได้กำไรแล้วขายดีก็โหนเอาทุนน่ะที่เป็นกำไรไปใส่เป็นคุณภาพของสินค้าทั้งหมดเลย สมมุติ เราขาย35บาทนะครับ เราก็เอาทุนน่ะที่มันแพงๆที่เป็นของเกรดดีๆใส่เข้าไปเนี่ย แทบชน35บาทเลย สมมุติทำมา30ค่าถุงอีกค่าพนักงานแพ็คอีกหมดนะแต่ขายโคตรดีเลยเนี่ย ถึงบอกว่าไม่ได้กำไรจะขายดี นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นกำไรเราเน้นคุณภาพมันต้องได้ตัวปลาแน่นอนนะครับเอาน้องขาวมูขาวอ้วบขาวอ้วบอันนี้ถุงเล็กถุงเท่าไอ้ถุง20อ่ะ แต่ว่าเป็นน้องขาวนะครับฝากเขาครับ มันขาวโบ๊ะเลยนะฮะ ถุงเล็กนะครับ ตัวนี้30ใช่ป่ะ30มันจะเท่ากับถุง20อ่ะ แต่มันเป็นขาวโบ๊ะนี่แล้วเพื่อนๆนะครับสายเฮียครับเฮียเขาบอกว่าเฮียไม่ชอบเล็กๆครับเฮียชอบใหญ่ๆก็เอาไปเลยครับเฮียชอบใหญ่ๆนะครับ100ครับ นี่2กระเบื้อง เกือบ2กระเบื้องอ่ะเนี่ยดูนะครับ อันนี้สต็อกเยอะ ร้านอื่นไม่ค่อยกล้าทำอ่ะน้องโอทำแม่งเยอะๆเลยเพราะว่าร้านน้องโอชอบขายใหญ่ๆชอบขายถุงใหญ่ๆถุงเล็กๆลูกค้าบอกว่าไม่สะใจนะครับลูกค้าร้านน้องโอแม่งเฮียๆทั้งเสียๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สมานครับ สมานยี่สกครับสมานปลานิลครับสมานมะขวิดครับ สมานลำสมานโปรตีนครับ นะขนมปังสมานครับ เดี๋ยวจะบอกว่าใหญ่ไม่พอนี่ขนมปัง5โลนะครับ5โลก็ตกโลละ20บาทก็200นะครับ นี่มีนะโอมีสต็อกขนมปัง5โลเลยนะใหญ่ๆเลยนะคือสายเขื่อนสายไป ปาร์ตี้ไปไม่ใช่สายเขื่อนไม่ใช่ปาร์ตี้สายเขื่อนนะครับสายแม่น้ำที่ไปแคมปิ้งนะครับ ถุงเดียวจบครับ200บาท5กิโลเต็มๆนะฮะ ย่นลงมาหน่อยเหลือ3กิโล60บาท นะครับในลำระเบิด ฟินฟ็อกนะครับปลาถนัดแดกนะครับเป็นกระสอบนะครับ200บาทนะครับ KP นะโอนะครับ35บาทนะครับ ไปใส่ลำเพิ่มก็ได้แต่ว่าเราโอพูดเลยดีกว่า KP นะโอเนี่ยลูกค้าเขาเอาไปทำสูตรนี้ KP 1ถุงนะครับ ใส่โอเมก้าสูตร4ไปประมาณเศษ1/4ของถุงมันจะเน้นปลานิลเลย นะครับแต่ถ้าไม่เน้นปลานิลจะเอาปลารวมๆก็ผสมแค่ลำก็พอหรือไม่ต้องผสมเลยก็ดีครับ แต่ถ้าผสมลำก็ผสมได้ประมาณ ครึ่งกิโลอะไม่ต้องถึง1กิโลหรอกเดี๋ยวมันจะเจือจางไปหน่อยนะครับ มันเข้มข้นแล้วล่ะมันกำลังมันตกได้แล้วล่ะไม่ต้องไปเติมอะไรก็ได้ นะฮะลุงดอนครับ ข้างบนก่อนดีกว่า เฟียบครับครบกลิ่นครับเผือกปลารวมไผ่เขียวนะครับนี่ เฟียบของพี่ทัพนะครับไฮเกรดนะครับ ลุงอดัมมาลุงอดัมเราก็มานะครับอันนี้สต็อก100เหมือนกันนะครับ สต็อก100นี่ถือว่าน้อยนะเพราะว่าเอาเยอะไม่ได้พวกนี้มันต้องสดๆใหม่ๆนะโอจะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ต้องสดใหม่เสมอ ถ้าเสียหรือมีเชื้อราแม้แต่นิดเดียวนะโอจับมาทิ้งหมดจับกองทิ้งหมดนะครับไม่เอาเสียชื่อครับ เอาคนชอบเยอะสูตร2นะครับนี่ก็มีสต็อกอยู่100เหมือนกันนะครับ ฟินฟ็อกครับมันระเบิดฟินฟ็อกนะครับ นี่ จินดามณีนะครับ ไผ่เขียวไฮเกรดตัวนี้ก็ขายโคตรดีแทบไม่ต้องโปรโมทเลยลูกค้าหยิบเลย3ถุง100นะครับ เหมยนี่เห็นแบบเนี้ย แต่ขายดีนะ สายคลองก็ต้องไปผสมสูตรอยู่แล้วครับสาหร่ายครับ นะฮะ นี่มาใหม่ VP นะครับ VP ไผ่เขียว สูตรผลไม้รวม สูตรแดงสูตรเนยครีมนะครับนมเนยครีมนะครับเป็นแบบผงนะครับผสมขนมปังได้5กิโลเหมือนกันนะครับ ยาฮูไผ่เขียวครับ ยาฮูไฮเกรดครับนมเกษตรครับนี่ใครที่มีลูกเล็กๆนะครับก็ไม่ได้ไปตกปลาก็เอาไปให้ลูกกินได้นะครับ ลำหอมสูตรเบรกแตกนะครับของยาฮูเหมือนกันนะครับมาแล้วนะครับตัวนี้เพิ่งมาเข้าใหม่นะครับเหยื่อพิติจุบูนะครับเหยื่อตัวนี้ก็ตกปลาเกล็ดปลาหนังได้หมดนะครับเป็นเหยื่อเป็นหัวเชื้อนะครับไปผสมขนมปังอีกทีนะครับ น้าต้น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 สูตร1ผงชูรสนะครับน้าต้นสูตร2รสดีนะครับขนมปังมะขวิดหมดครับเดี๋ยวสั่งเข้าให้ครับ มาด้านล่างนะอ้าวมาด้านล่างนะครับน้องพิมพ์หนุ่ยพ่อเลยเร็ว อันนี้เลยนะครับน้องโอเกิดเพราะน้องเพราะตัวนี้เลยนะครับ นะตัวนี้เลยนะครับเคแมนนะครับ นี่ที่น้องโอไปทำรีวิวบ่อยๆไม่ใช่ทำรีวิวบ่อยน้องโอใช้เองบ่อยๆ นะครับ แต่คงไม่ต้องโปรโมทมากนะเดี๋ยวขายดี ไม่ชอบขายดีขี้เกียจสั่งนะครับชิปเคแมน นะครับไอ้พวกนี้กำไรมันน้อยไม่ขี้เกียจสั่งแต่เพื่อนๆทั้งหมดน้องโอเติมให้อยู่แล้วนะครับชิปหมักเคแมนครับมะพร้าวเขียวครับถั่วแดงครับ
ตัวละ
ซุปเปอร์ไฮเกรดครับ
ตัวละ
ปลาเกตครับนี่ แล้วก็มาด้านล่างมีลุงดอนนะครับลุงดอนนี่ก็
ตัวอะไรอ่ะ
ตอนนี้เหลือก็1 2 3 3สูตรเองนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ลุงดอนตัวนี้เป็นอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ปลานิล ลุงดอนไผ่เขียวกะทินะครับลุงดอนไผ่เขียว
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันมีครบสูตรนะครับแต่มันหมดเดี๋ยวน้องโอไปเติมให้พรุ่งนี้ นะครับลุงนึกแยมโลนะครับขาวๆเหลืองๆเลยสวยๆน่ากินมากเลยนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นอาหารปลาน้องโอแขะแดกแล้ว นะหอมนะ ลุงนึกปางกะทิครับ ในสูตรปลาเกต สูตรปลานิลสูตร3ปลานิลลูกค้าใช้เยอะนะแต่น้องโอยังไม่เคยลองแต่ลูกค้าซื้อเยอะแสดงว่ามันต้องได้ผลดี นะครับเอาลูก ไปหาแม่ก่อน นี่ครีมใบเตยครับของลุงนึกเหมือนกันนะครับ เนยสดครับ กล้วยหอมครับ ไผ่เขียวครับ ลุงเม็ดมะพร้าวครับ ขยับมาอีกหน่อยก็จะเป็นลุงน้อยครับ นะครับลุงน้อยตัวนี้ก็เนื้อละเอียดมากลุงตัวนี้ก็ขายดีนะน้องโอไปไม่ค่อยทันของไม่ค่อยมีด้วยแล้วเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ มะขวิดครับ ของลุงนึกนะครับถุงค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยเทียบดูเลย มะขวิดถุงค่อนข้างใหญ่นะนี่ว่ามะขวิดยูฮูมะขวิดจะอยู่โซนนี้นะ ยูฮูมีครบสุดเลยนะครับ ลุงโออยู่โน่นลุงโอก็หมดแล้ว นี่มะขวิดของลุงดอนนะครับ แยมโลของลุงดอนครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ครับ ยืนเยอะนะครับสูตร1สูตร2นะครับ Facebook เขาในเย็ดยืนเยอะนะครับสั่งที่ Facebook ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นนะโอรีวิวจะสั่งที่ไหนก็ได้แต่ถ้ามาซื้อนะโอก็มาดูเองเลยนะครับโนไม่ห่วงไม่กลัวอยู่แล้วว่าลูกค้าจะไปซื้อที่ไหนเราใจกว้างครับ เนี่ยดูนะราคามันจะมีเบอร์จะโทรไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าใครผ่านมาก็มาอุดหนุนนะโอได้นะครับอยู่เส้นคลองทวีนะครับไปยี่สกครับ สูตร2ครับ นี่ จับเตยเขียวครับ โอเมก้าครับ1 2 3 4 5นะครับครบสูตรเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้ว เอาเหยื่อปลอมมั่ง นะฮะ แอร์ไลน์กบอสรพิษนะครับกบยางแก้คัน นะครับ ค่ายคันไม้คันมือนะครับฟินฟ็อกครับ กบจิ๋วครับกบยางจิ๋วครับเด็กตกปลาครับ กบ 3D ครับทุกตาครับเท่เลยกระเทยบอกครับ พิลึกกึกกือครับอันนี้เป็นกบยางนะครับ พร้อม ตัวเบ็ดเลยนะครับนี่ตัวนี้ เห็นไหมแสงมันสะท้อนอยู่นะ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับชุดหนึ่งมันตกได้เลยแล้วเปลี่ยนแล้วทนด้วยนะครับ กบยูฮูครับนี่กบยางอีกตัวหนึ่งครับของอาจารย์สมชายครับ ตัวนี้เป็นกระดี่ตัวใหญ่ครับกระดี่ตัวใหญ่นะครับไก่ชนครับลุงแซมครับกระดี่เล็กครับ กระดี่จัดเต็มครับ นะฮะ ตัวนี้ โดดจิ๋วสายแก้คันอันนี้จะเป็นค่ายของคันไม้คันมือนะครับ ฟินฟ็อกครับ นี่เด็กตกไอ้นี้กบยางแก้คันครับคิงฟ็อกครับ ฮันเตอร์ครับนี่ฮันเตอร์รุ่นใหม่ด้วยนะแต่ยังไม่ได้โฆษณานะฮะไกด์ไลน์นะครับ นี่ ดู นะครับ นี่กบไม้ก็มีนะครับ กบไม้250ลดหรือ150อ่ะ เนี่ยปกติมันจะเป็นเกรดนะเกรด250เนี่ย อันนี้มันเหลือนานแล้วนะโอก็ปรับราคาลงมาเลยเหลือ150 บาทขาดทุนด้วย นี่ บัตโดนะครับเย็ดโดไม่ใช่ครับไว้ตกสาย ปลาบึกนะครับไม่ใช่พูดผิด สายชะโดสายชะโดชอบมากเลยนะครับมีเวพายด้วย กระปอมครับครบสีครับกระปอมครับตัวนี้มาแรงครับสายชะโดเหมือนกันครับ แซดเอ๋ยนะครับ ลุงแซมครับ ลุงแซมครับนั่นหนึ่งครับหนอนครับ ปลายางครับ ตุ๊กตายางครับเอ้ยไม่ใช่ปลายางครับฮันเตอร์ครับ นะฮะโอ้โหน้าหัวเริ่มเหนื่อยแล้ว เอามีโซนของเบ็ดนะครับนี่นะครับโซนของเบ็ดนะครับ จินดามนงจินดามณีมีหมดนะครับ นี่โซนของเบ็ดนะครับอันนี้เบ็ดโซนวันแมนทุกอย่าง20ก็มีนะครับ โซนวันแมนโซนทุกอย่าง20มีหมดครับ นะนี่มัดตรงมัดตาดมีหมดครับ นี่ส่องให้ดูแล้วลูกค้ามาเลือกเอานะครับสายปลาบึกครับมัดตาดครับ G Max ครับ สายสลงสายสลิงมีหมดนะครับเฟียบบอลครับ ครับ นี่ครับ ตีเหยื่อปลอมเนี่ย20นะเนี่ยเบ็ดเนี่ย5O 3O เลย20หมดนะ นะ นี่มีชุด สำเร็จรูปด้วยนะครับพวกตัวเบ็ดพวกอะไรมีครบหมดนะครับ นี่มีครับ ธงทุนนะครับมีครบหมดครับสายสลิงมีครบหมดครับอ๋อน่าจะหมดแล้วนะมีกองอยู่ด้านบนเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยเห็นหรอกกล่องอยู่ด้านบน ขนาดน้าโอเองเนี่ยโอยังไม่ค่อยเห็นเลยซื้อมาขายทำนี้อะไรไม่รู้ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเอาลงมาข้างล่างครับเดี๋ยวหาที่นี่ให้ที่วางให้นะครับ เอ้าน่าจะหมดครบถ้วนแล้วล่ะ ตอนนี้คือร้านมันเล็กแต่ตอนนี้คือน้าโอกำลังจะขยายโซนข้างในนะครับกำลังจะยึดบ้านนะครับเดี๋ยวให้ดูสต็อกด้านในนะฮะนี่มีของเล่นนะครับใครสนใจก็ ฝากน้าโอซื้อได้นะครับ นะฮะนี่เป็นสต็อกสินค้าน้าโอแต่ในบ้านเนี่ยตอนนี้คือมันล้นแล้ว มันเต็มแล้วนี่สต็อกลอกเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
มันแทบจะไม่ใช่บ้านแล้ว
เป็น 100ตัวนะครับ แฟนบอกแทบจะไม่ใช่บ้านแล้วครับน่าจะเป็นโรงงาน
<laughs> ไอ้พิมพ์
ใช่บ้านไหมครับ ใช่บ้านไหม
แทบจะไม่ใช่บ้านแล้ว
ไม่ใช่แล้ว นะ นะสต็อกก็อยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวน้าโอก็ เนี่ยน้าโอซื้อตุนไว้ตลอดอะนะครับต่อไปก็จะเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าโอด้วยนะครับ สำนัก ร้านอุปกรณ์คลองทวีนะครับสำนักคุ้มภัยนะครับสาขา1นะครับสาขา1จะอยู่เส้นคลองทวีวัฒนานะครับอย่างที่โอบอกน้าโอบอกต้นคลิปไปสาขา2อยู่ซอยกระทุ่มล้ม18สาย4นะครับพุทธมณฑลสาย4เป็นซอยมูลนิธิเด็กนะครับทางลัดเข้าด้านหลังสนามหลวง2กับตลาดเบอร์นะครับ ก็วันนี้น้าโอก็มารีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆหรือท่านใดที่จะเข้ามาซื้อสินค้าแล้วจะมาดูก่อนว่ามีไหมก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ประจำวันที่เท่าไหร่นะ23เดือน9นะครับ64นะครับ23เดือน9 64นะครับ เราก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็มาอุดหนุนน้าโอบ้างนะครับ วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ